สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ คำทำนายนายวันชัย ทำนายเศรษฐาเป็นนายก ราหูไป ศัตรูกลายเป็นมิตร ความศิวิไลบังเกิด คนไทยเป็นสุข นายวันชัยสอนสิริ โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว ทนายวันชัยสอนสิริ ระบุว่า เศรษฐามา ราหูไป เศรษฐานายกคนใหม่มาแล้ว จะด้วยอิทธิพลของราหูที่ทับดวงเมืองอยู่ และกำลังจะย้ายออกไปในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงนี้อาจจะมีอะไรคลุกคลัก ยึกยักอยู่บ้าง แต่ก็จะเรียบร้อยลงตัว อีกไม่นานนัก ทนอีกนิด รออีกหน่อย ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทาง ด้วยบารมีแห่งดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนอริ จากศัตรูจะกลายเป็นมิตร ร่วมจิตร่วมใจไปด้วยกัน ประเทศมีนายกคนใหม่ รัฐบาลใหม่ และฝ่ายค้านใหม่ ความศิวิไลแห่งประเทศจะบังเกิด ที่ไม่เคยเห็นจะได้เห็น ที่ไม่เคยเป็นจะได้เป็น ที่ไม่เคยมีนั้นก็จะได้มี ความสามัคคีความปรองดองจะเกิดขึ้น ความขัดแย้งจะไม่มีอีกต่อไป ไพร่ฟ้าหน้าใส คนไทยเป็นสุข นายกเศรษฐามา ราหูไป สิบเจ็ด ตุลาคม เป็นปฐมบทแห่งรัฐบาลใหม่ ที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ทั้งชีวิต จิตใจ เศรษฐกิจ สังคม และการเมือง จะเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงจริงๆ มหัศจรรย์พันลึก บรรจงลงตัวพอดี ย้อนคำทำนายสุดปัง หมอบีทูตสื่อวิญญาณ พูดถึงการเมืองไทยและการเปลี่ยนแปลง ชวนคอการเมืองมาร่วมย้อนคำทำนายหมอบีทูตสื่อวิญญาณ เปิดใจพูดถึงเรื่องของการเมือง ประเด็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย ทำเอาคลิปนี้ชาวเน็ตแห่แชร์กันสนั่นอีกครั้ง คงยังเป็นที่จับตาจับจ้องกันอย่างต่อเนื่องสำหรับสถานการณ์การเมืองไทย ล่าสุดก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่า นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย คือนายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งประชาชนก็ยังจับตาดูต่อไปว่า ครม.ชุดใหม่ของนายเศรษฐาจะมีใครนั่งเก้าอี้กระทรวงไหนกันบ้าง แต่ในวันนี้สุดแอคทีฟพร้อมลุยงานกระตุ้นการท่องเที่ยวในทันที ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต อีกกระแสร้อนๆที่บรรดาชาวเน็ตชาวโลกโซเชียลมีการแชร์คลิป โดยอ้างอิงมาจากรายการดังอย่างเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม อี พี ที่ เก้าสิบแปด ที่แขกรับเชิญสุดปังคือหมอบีทูตสื่อวิญญาณ ที่ล่าสุดในเทปสุดปังนี้ ครั้งนั้นทางหมอบีหรือหมอบีทูตสื่อวิญญาณได้พูดถึงเรื่องที่ทุกคนสนใจมากๆคือการเมืองไทย และนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ให้คนไทยได้เตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมรับมือ ทางด้านหมอบีเคยเผยไว้ว่า ดวงทางด้านการเมืองมันจะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าคิดว่าโควิดมันแย่แล้ว เดี๋ยวรอดูอันนี้เลย ของจริง เปลี่ยนแล้วไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย เราหวังพึ่งอะไรพวกนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ผมไม่ได้ว่าอะไรใครนะ ความคืบหน้าทำนายแม่นเป๊ะ หมอปลายเผยดวงนายกคนใหม่เป็นคนนอกอายุประมาณนี้ สิ้นสุดการรอคอยนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ เศรษฐาทวีสิน ได้รับเสียงโหวตไว้วางใจ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง หลังมีการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบสาม ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายพรายกระซิบ เผยดวงนายกคนใหม่ เป็นนายกคนนอก ไว้ก่อนหน้านี้ ในรายการไทยรัฐทอล์ก โดยหมอปลายได้รับนิมิตมาจากท่านยมว่า คนที่นั่งตำแหน่งนายกคงไม่ใช่คนที่เราคิดกันไว้ทั้งหมด ไม่ใช่คนที่คาดกันไว้เช่นพลเอกประวิตร หนูมองว่าท่านจะถอย แต่จะคุมหลายๆอย่างเอาไว้ ทุกคนก็ยังเกรงใจมากๆ อยู่เบื้องหลังดีกว่า ซึ่งพิธีกรก็ถามว่าท่านยมได้วาดภาพนายกคนต่อไปไว้แบบไหน หมอปลายตอบว่าอายุ หกสิบ ปลายหรือ เจ็ดสิบ ประมาณนี้ ไม่ใช่สส พิธีกรก็ถามอีกว่าไม่ใช่สสก็ตกใจนะ เพราะรัฐธรรมนูญไม่อนุญาตให้คนนอกมาเป็นรัฐมนตรีด้วยนะ มันจะมีรัฐประหารหรือเปล่า หมอปลายยิ้มแล้วก็พูดว่าก็กลัวเหมือนกันค่ะ ท่านยมพูดแต่สิ่งที่น่ากลัว ซึ่งหมอปลายนั้นได้พูดไว้ตั้งแต่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนายจากหมอปลายพายกระซิบ หมอปลายนั้นได้มาเยือนรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่องแปด ทำนายดวงการเมืองว่าสุดท้ายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะฝ่าฟันจะได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ซึ่งพิธีกรนั้นได้ถามว่าตกลงคุณพิธาจะเป็นนายกจะรอดไหมคะ ซึ่งหมอปลายตอบว่า ห่วงค่ะว่าจะไม่ต้องใช้คำนี้เลย เพราะว่าเรื่องของคุณพิธาพูดตรงๆน่าจะเป็นชนวนของทุกอย่าง พิธีกรก็ถามว่า ดวงของคุณพิธาคนชอบขนาดนี้ยังไม่ได้เป็นหรือ หมอปลายตอบว่าจริงๆเคสของคุณพิธาไม่น่าใช้คำว่าดวง น่าจะเป็นเคสของคำว่าอยู่ในกฎหมู่ค่ะ มันไม่ปกติ ไม่เหมือนกับพื้นดวงค่ะ เพราะฉะนั้น ดวงคุณพิธาได้รับเป็นนายกนะคะ เพราะอยู่ต่างประเทศทุกคนก็บอกว่าดีใจกับคุณด้วยนะ ที่ได้นายกใหม่ที่เป็นวัยรุ่น เป็นคนรุ่นใหม่ ซึ่งจริงๆน่ะ ประเทศเราก็ยังไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะ คำถามถัดมา คุณเศรษฐายังพอมีวี่แววมากกว่าคุณพิธาไหม หมอปลายตอบว่ายังคงมีวี่แววมากกว่าค่ะ วงเล็บ คุณอุ๊งอิ๊งเป็นอย่างไรบ้างคะ ดวงคุณอุ๊งอิ๊งนั้นเหมือนถอยหลังค่ะ เหมือนตั้งใจถอย ตั้งใจสลัดบางอย่างออกไปเอง จริงน่ะ ดวงมีสองทางแยกนะ เปิดล่าสุดดวงคุณอุ๊งอิ๊งถอยหลัง วงเล็บ ถามท่านยมให้ทีค่ะ มันจะเป็นชนวนความแตกแยกของบ้านเราไหมคะ เก้าอี้อันนี้น่ะ หมอปลายตอบว่า มันก็แตกแล้ว ผลออกมาก็แตกค่ะ กูรูใหญ่ ฝันเปรี้ยง เศรษฐาราศีนายกจับเต็มตัว อุ๊งอิ๊งนั่งรองนายก นายไพศาลพืชมงคล นักกฎหมายโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่า บิ๊กดีล หนึ่งสัปดาห์ก่อนเพิ่งเห็นราศีรองนายกด้านของเศรษฐกิจ จับเศรษฐาทวีสิน วันนี้เปลี่ยนไปแล้ว เศรษฐาทวีสินแห่งพรรคเพื่อไทยเข้าสู่หนทางโล่ง ทำให้ราศีนายกรัฐมนตรีจับเต็มตัว และคุณอุ๊งอิ๊งจะปรับมาเป็นรองนายกรัฐมนตรี ดูไปแล้วเศรษฐาทวีสินก็มีความพร้อมในทุกด้าน มีความเหมาะสมทั้งด้านของต่างประเทศในประเทศและเศรษฐกิจ มหภาคและครัวเรือนที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ดีที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทย สอง ประชาธิปัตย์ยังคงเลือดไหลออกไม่หยุด และจะยังไหลออกอีก จนน่าห่วงว่าจะเป็นพรรคเกินสิบหรือต่ำสิบ ข้อสำคัญคือเลือดไหลออก เกิดการถูกสูบเลือดหรือการตกปลาในอ่าง ที่ทำกันแบบหยามหน้าผู้ใหญ่ในประชาธิปัตย์ ชนิดที่ว่าเปิดหน้าชนกันแล้ว ก็ต้องเห็นใจเพราะถ้าฝ่าด่านหิน ยี่สิบห้า สสไม่ได้ ก็จบเฮ จับตาดูกันให้ดีว่าประชาธิปัตย์จะกลืนเลือดต่อไปหรือว่าจะถุยเลือดออกมา สาม มาถึงวันนี้ก็ได้เห็นผลฤทธิ์ของการเปิดตัวแล้วว่าทลิตโทฤทธิ์หรือเทสาตรีฤทธิ์ แต่ที่แน่ๆน่ะไม่ใช่ราชาฤทธิ์หรือวันอมฤตโชคอะไรหรอก เพราะเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงสอนว่าคนโง่เมื่อกลัวภัยสิงใจแล้ว ย่อมกราบไหว้อ้อนวอนบูชาจอมปลวกภูเขา แม่น้ำ ดวงดาว ฤทธิผานาที ซึ่งช่วยอะไรใครไม่ได้ และทรงตรัสว่าความพร้อมนั่นแลเป็นฤกษ์ เพราะเหตุนี้ฤกษ์ยุบสภา สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำท่าจะต้องเลื่อนเสียแล้ว แต่ยังอยู่ในประมาณการคือกลางเดือนมีนา ซึ่งไม่ต่างกับกำหนดการเลือกตั้งกรณีหมดวาระสภาตามที่กกต.ได้เตรียมการไว้